ไปขายหรือยัง
พี่น้องมื้อนี้ก็มาเก็บอีกแล้วเด้อมื้อนี้บักอื้อบักบัวข่อยน่ะหลายๆยอดบักอื้อยอดบักบัวพี่น้องแล้วก็ผักกาดผักกาดหลายๆงามๆบ่ได้เก็บย้ายมาแต่ไปเดินเที่ยวผักกาดทางนี้จนนั่นสิขึ้นโคน
แต่ว่าคนก็กินดีดีแล้วบ่จักเลย
ผักกาดกินกับป่นกับแจ่วพี่น้องกินกับน้ำพริกน้ำพริกปลาทูแล้วก็น้ำพริกอันกบ <laughs> น้ำพริกกบน้ำพริกแมงดากินได้เบิดพี่น้องแล้วแต่ผู้สิมักเด้อพี่น้องเอ้ยแล้วก็ดอกมะอื้อยอดมะอื้อในแกงใส่หมักหน่อไม้หน่อมันมดแดงก็สิหลายๆหาก็ตัดแล้ว
เนี่ย
<laughs> คุณยายมีความรู้สึกจั่งใด
รู้สึกหยัง
รู้สึกจั่งใดนั่งมัดผักนะ
รู้สึกก็รู้สึกก็ดีใจว่าผัก <laughs> ก็ดีได้มัดผักก็ดีแล้ว
<laughs> มีผักกาดมีดอกยอดหมากบวบยอดหมากอื้อพี่น้องผักบัวแล้วก็มีครบสุดได้ของคุณยายข้อยนะ
ยอดเอา
<laughs> ได้ขายทุกทุกอาทิตย์ตลาดลงมื้อใดก็ได้ขายมื้อนั้น
ผักอีหยัง อันนี้นี่โอน
จ้าลกออกแล้วก็มื้อนี้หว่านใส่ต่ออีกอีกสองอาทิตย์สามอาทิตย์ก็ได้มาลกไปอีกพี่น้องก็ถือว่า พออยู่พอกินเนาะ <laughs>
ทงอีหยัง
มาเก็บดอกหมากบวบพี่น้องดอกหมากบวบนี่ก็อ่อมใส่ปูใส่ปลาแล้วก็เฮามาต้มแล้วก็ซุปพี่น้องซุปใส่งาซุปใส่งาเฮาก็ป่นป่นปลาใส่น้ำจักเล็กจักน้อยแซ่บแซ่บเด้ดอกหมากบวบแซ่บหลายความแซ่บคือว่ามดแดงไผ่นั่นมาตอมจนบ่หนีพู้นล่ะก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องแต่ละทิศเราก็สิได้มาเก็บทุกทิศก็ได้เทื่อละหลายๆก็ดีกว่าบ่เฮ็ดอยู่ได้ก็ดีกว่าบ่เฮ็ดอยู่แน่เกิบข้อยพอได้เก็บพอได้กินพี่น้องเราอยากหนึ่งผักหนึ่งหญ้าเราก็มาเก็บเอาของเราเองไปลวกไป อันนี้วันนาลีมักอันแบบนี้นะมักเอาไปนึ่งนึ่งแล้วก็ตำตำแล้วก็ต้มปลามาป่นใส่จักหน่อยแล้วขัวงาใส่อ่อนๆพี่น้องใส่ผักหอมจักเดียวโอ้ยคุณย่าเนี่ยจำบ่ได้หนีจากถ้วยเลย มันก็สิประมาณนี้ <laughs> เพิ่นก็เป็นสวนแก่สวนอันนี้แล้วก็ ก็ได้กินไปเรื่อยๆพี่น้องจักหน่อยมันแบบว่าดอกมันชุดแล้วก็สิตัดเครือมัน ฝนตกแล้วตัดเครือมันน่ะเอาฝุ่นเอา อันนั้นมาใส่ให้มันแตกขึ้นมาอีกแล้วก็เก็บกินไปเรื่อยๆจนฮอดวิทยามพ้นไปเลย อย่างน้อยเราก็บ่ได้ซื้อกินของคนอื่นหั้นเด้ กินของเราเองเลยก็ มันหลายๆเราก็เอาไปขายน้ำแบบสัตว์แล้วเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือผลงาน ได้พากันบุกกับคุณยาย โอ้ย มดแดงไผ่ ดอกหมากบัวมันมากลาย แซ่บ แซ่บกว่าหมากมันได้ดอกหางหมากมันบ่เห็น ยอดยังจังบ่เห็นเฮาเฮาตัดยอดยอดมันเด้เฮาตัดยอดมันตลอดมันก็เลยว่า บ่เป็นหมากกะยามันเนาะพี่น้องกินกินดอกกิน ยอดมันก็พอแล้ว หญ้าก็ขึ้นสูงสูงนี่เขาเจ้าสิมาตัดเอาไปให้งัวนี่ จักหน่อยเพิ่นมาตัดเอาไปให้งัวแล้วก็ มาเจียนมานี่เองก็ถือว่า เป็นระเบียบเรียบร้อยเครื่องปลูกเฮาก็กำลังเอาหมากเอาหยังมันออก ไปกินน้ำเบิดแหละหมักข้าวโพดหมัก อันนี้ก็ดิ ตัดสิเจียนออกวันนี้ก็มีแต่สิมา ปรับปรุงบำรุงเอาต้นมะคุงต้นมะเพชรแต่บาดนี้ รักษาต่อไป มาเยอะคนเด้อพี่น้อง เห็นหมักบวบหน่อย <laughs> ก็เห็นหน่อยหนึ่งหมักบวบพี่น้อง เอาแกงใส่หน่อย มาเยอะจ้าขวัญมาเยอะ สองหน่วยพี่น้อง ได้สองหน่วยพอดีหอมสั่น มาแกงใส่หน่อไม้ไหลพี่น้องต้มหน่อไม้ไว้อยู่เฮือน สิเก็บเอามาบวบมาใส่แล้วก็ยอดมัน แสบหลายยอดมันนี่แสบกว่าดอก เออ <laughs> ดอกมันนี่แสบกว่ายอดว่าพี่พี่น้อง อืมเอาไปเฮ็ดอันนี้ก่อนอันนี้ เอาข้าวโพดเหลือหน่อยแล้ว ไปเฮ็ดข้าวเบื่อก่อนข้าวเบื่อแกงใส่หน่อไม้ ก็สิแซ่บ อันนี้แหละคันเฮ็ดแหน่ก็พอได้กินเนาะพี่น้องเนาะ ต้นมะคุงข่อยกำลังใหญ่แล้ว ใหญ่เติบแล้วพี่น้องต้นมะคุงข่อย อิ่มแล้วข้าวโพดก็สิบ่อยากแล้ว เฮ็ดให้มันแก่แล้วบ่เก็บก็บ่ได้ วางหันหักผักไปให้พี่น้องให้คุณยายสี บ้านเพิ่นก็หลายเติบ โอ้ อย่าว่าได้สิเป็นหมากหุ่งผูนะ โอ้ยเป็นดอกออกมาแล้วต้องมีวิธีอีก ต้องตัดยอดมันออก คันเป็นต้นมะฮุงผูตัดยอดมันออกมันป่งใหม่พี่น้อง วันนาลีเคยเฮ็ดอยู่บ้านของวันนาลีมันเป็นต้นมะฮุงผูแล้ววันนาลีตัด ตัดแล้วมันป่งขึ้นมาบาดที่สองมันเป็นมะฮุงแม่เป็นหมากเซยบาดนี้ <laughs> วิธีเด้อพี่น้องบ่ได้ยาก วิธีแก้เคล็ด ง่ายๆ จากต้นมะฮุงผูให้มันกลายเป็นมะฮุงแม่เราตัดยอดมันออกเลย เนาะ นี่ก็คือ เก็บแล้วแล้ว ยังสิไปหาเล่มมาอยู่ มะข้าวโพด <coughs> แล้วก็ ยอดบักบวบแล้วก็ได้มักบวบแน่แล้วก็สิพาพี่น้อง ไปมัด ช่วยยายก่อนไปเบิ่งว่าเพิ่นมัดได้เท่าใดแล้วสิแล้วแล้วบ่ ขอบมุกขอบใจเด้อพี่น้องเอ้ยให้กำลังใจ นี่ก็คือ มาฮอดช่วงนี้มันก็ ก็ถือว่าได้กินหลายแล้วเนาะพี่น้องแล้วก็ตัดหลายเที่ยวหลายเทื่อแล้วมันก็บ่เบิดนี่มันป่งมาตลอด <laughs> ยามฝนมันก็แนวนี้แหละพี่น้องเราปลูกเทื่อเดียวมันก็ คุ้มไปเลย เหมาะกับคุณยาย <laughs> ทางนี้ก็ บัดนี้มันมันแหลนี่ได้มีแต่นั่งมัดได้บัดนี้นั่งมัด <laughs> ได้หลายเติบแล้วแล้วยาย แล้วแล้ว แล้วแล้วบ่มัดน่ะ
แล้ว แล้วแล้วพักกันพักบ่ทันได้แล้ว
ตัวใดเออหยอดมักอื้อมักบวบทันแหละหาก็แล้วผักกาดพี่น้อง
เอามา เอาเอา
เอ้ยที่ว่าสิได้นั่งดนอยู่ได้ไปตลาดมื้อแลง
โอ้นึกว่ามันนึกว่ามันเบิดแล้วดิ
โอ้ยเบิดได้ได้ได้ยังทาง
เอามาเอา
ข้าวโพดข้าวโพด
เอาเอา เทน้ำให้ มื้ออื่นก็บ่เห็นจักหน่วยเนาะ
มักอื้อเด็ดจ่อยแวบ ทำอิฐเป็นหลายอะไรบัดแล้วนั่นผัดแดดซะแหน่บัดแล้วมันหล่นที่พี่น้องมันบ่จับเหตุผลก็ญ้อนเราตัดยอดมันละยาย ตัดยอดมันเนาะมันหล่นบ่จับบาดนี้หากก็โตบ่ตัดก็อันนี้ก็คือว่าแหละ
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
สงสัยมือบ่ดอ
เพิ่นว่ามันนั่นนั่นอยู่ยายสายว่าบ่เป็นหยังข้อยก็ตัดคือกันว่าซั่น
มันเป็นแนวใดเนาะ
เห็นแต่ว่า แต่ว่าหน่วยมันแฮ่งดกว่าซั่นเลาว่า ของเรา
<laughs> ของเขาเจ้าตัดไปแฮ่งว่าดกของเราตัดบ่ได้กินจ่อยเป็นจั่งใดวะ คือของแซ่บพี่น้องแกงใส่หน่อไม้ สิเอาเบิ่งแกงใส่หน่อไม้แบบเฮ็ดแบบมะโยะมะยะอันเด้อพี่น้อง แซ่บแกงแบบมะโยะมะยะ มีหมากอื้อมียอดนั้น มีดอกมะกวบมียอดมะอื้อน้ำ ตรงนี้แหละ
ปกติยายบ่เคยบ่เคยเด็ดไปกินเดะยอดบักบวบบ่เคยจักเทื่อ บ่
เป็นได้จังว่าบ่เคย พี่น้อง ลงตลาดรอบนี้นะมีมักข้าวโพดนำอีกพี่น้องบ่ได้ธรรมดาได้หลายเติบ คุณยายนะซ้ำสิเงียบ <laughs> มื้อนี้เพิ่นสิได้ขายมักข้าวโพด <laughs> ผู้มื้อน่ะขายแต่ผัก กับยอดมักอื้อกับอัน ดอกผักกับผักกาดมื้อนี้มีข้าวโพดนำ บ่ธรรมดาแล้วคุณยายเนี่ยมื้ออื่นนี่ขายดับขายดีว่าว่า พอดีเต็มตาเลยพี่น้อง บัดนี้ก็สิได้ขนขึ้นไว้ใส่รถ ใส่รถโดยสาร รถประจำตำแหน่ง เอามาต้มเอามามัดมื้ออื่นก็ลงตลาดเลยมื้ออื่นก็ได้ พี่น้องบัดนี้ก็สิได้พากันไปแล้วก็คุณยายเครื่องขายเต็มเลยพี่น้อง มีครบเบิดมักอื้อมีผักกาดแล้วก็มีผักอีตูแล้วก็มีมะขามโพดแล้วก็มีมันในผักก็เต็มอยู่ในถุงนะ สามสิม่วนแล้วคุณยายก็ได้บัดนี้นะพี่น้อง เด้อเตรียมเด้อไปนำกันเด้อบัดนี้เด้อ ชวนพี่น้องแหน่คุณยายชวนพี่น้องไปขายนำแหน่
ไปไปขายนำกันไปขายนำกันมื้อนี้
<laughs> ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อคลิปนี้ก็สิจบไว้เท่านี้ซะก่อนบ๊ายบาย
อ่า ไปไป ไปไปตู้สิเหี่ยว
บุญนำกันพี่น้องเอ้ย